มาดูภายในกันบ้างครับ ลักษณะภายนอก ลำกล้องเหมือนจะเหมือนเดิมนะครับ หน้าตาเหมือนเดิม แต่ว่าพอมาลองสังเกตดูดีๆแล้ว ส่วนของช่วงขัดกรครับช่วงนี้จะไม่มีการ ปาดทางลาดลงไปแล้ว จะเป็นเหลี่ยมตัดตรงๆธรรมดาครับ แล้วก็ส่วนที่เปลี่ยนไปครับ ของเกลียวลำกล้องก็คือจะเป็นเกลียวลำกล้องธรรมดาแล้ว ถ้าเป็นเจนกันก่อนมาที่เราเห็นกันมันจะมีลักษณะเหมือนเป็นเฟืองครับ เหมือนเป็นเฟืองบิดตัว แต่ว่าพอเป็นเจน5จะเป็นเกลียวธรรมดาเหมือนเกลียวลำกล้องทั่วไปแล้ว ถ้าท่านใดมี Glock19 เจนก่อนๆในมือลองเอามาดูได้ครับ มันจะเป็นลักษณะฟันเฟือง แต่เจน5ไม่เหมือนเพื่อนละ โอเค แล้วก็ส่วนของสไลด์ครับมีความแตกต่างกันหลายจุด ที่เห็นชัดๆเลยก็จะมี ตัวนิรภัยเข็มแทงชนวนครับ มีการปาดด้านหน้าด้านหลังออก เพื่อให้ ตัวเตะ ตัวนี้ครับสามารถ เตะได้ดีขึ้นในจังหวะ สไลด์เดินหน้าหรือถอยหลังครับ จะมีทางลาดให้นิดนึงสำหรับการเตะ แล้วก็สังเกตรูนี้นะครับผมว่าไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ แต่จุดประสงค์การออกแบบจริงๆผมไม่แน่ใจนะแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นรู สำหรับระบาย แก๊ส เมื่อไพรเมอร์ทะลุ แล้วแก๊สถูกส่งเข้า เข็มแทงชนวนครับภายในรูเข็มแทงชนวนรูนี้จะมีหน้าที่ระบายออกผมคิดว่านะ แต่ว่าส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือ ไอ้รูระบายเนี่ย มันจะไม่เหมือนเจนก่อนครับ รูระบายตัวเนี้ย ถ้าลองเอาดอกสว่านมาจิ้มดูแล้วมันจะเป็นรูที่ถูกเจาะลงไปตรงๆต่างจากเจนก่อนที่จะมีการเอียงสไลด์นิดหน่อยแล้วก็เจาะลงไปด้านข้างครับ สังเกตว่าดอกสว่านที่เขาเจาะลงไปมันจะโดน ตัวนี้นิดนึง นะครับมันจะโดนตัวนี้นิดนึงมีรอยแหว่งๆนิดนึง ทำให้เมื่อ กระสุน เกิดการระเบิดออกทาง primer จริงๆแล้วแก๊สตัวนี้มันจะถูก ฉีดลง ด้านล่างตรงๆครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมาหาแมกกาซีนครับ ถ้าเป็นสูตรเดิมมันจะออกด้านข้าง มันจะออกด้านข้างแบบนี้ครับ มันจะถูกฉีดออกด้านข้างนะ ไม่โฟกัส มันจะปื้ดออกด้านข้างแต่สูตรใหม่มันจะฉีดเข้าแมกกาซีนตรงๆเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า เขามีเหตุผลการออกแบบยังไงนะครับต้องไปดูที่สเปคโรงงานอีกที ส่วนของเข็มแทงชนวน อ้วนขึ้นนะครับสังเกตว่าจะอ้วนขึ้นถ้าท่านใดมี Glock19 gen ก่อนในมือลองเอามาดูได้ครับมันจะเป็นเข็มบางๆ แต่ตัวเนี้ย มันจะมีความอ้วนขึ้น นะ ก็โอเคแล้วเพิ่มหน้าสัมผัส กับ primer ได้ดีขึ้นครับ ตัวเกี่ยวปลอกก็หน้าตาเหมือนเดิม ส่วนของด้านหน้า ถ้าสังเกตตัวยึดศูนย์หน้านะครับ ตัวนี้ มันจะมีการปาดเว้าลงก่อนนะ มีการปาดเข้าไปก่อนแล้วค่อยจะยึดศูนย์หน้าอีกที ทำให้ ตัวยึดศูนย์หน้าครับไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันกับตัวสไลด์ นะ โอเคต่างจากเจนก่อนนะถ้าท่านใดมีเจนก่อนในมือก็เอามาดูได้ครับน่าจะประมาณเจน3นะเจน4น่าจะเป็นแบบนี้ละคิดว่า แล้วก็ร่องนี้ก็เพิ่มมาครับร่องตัวนี้เพิ่มมา ตั้งแต่เจน4แล้วมั้งสำหรับ รับไกหลอดยาวไม่ใช่ไกหลอดยาว <laughs> ไกหลอด2ชั้น นะ โอเค ส่วนนี้ก็หลายท่านห่วงกันแต่เจน4แล้วที่ว่ามันบาง เพราะว่ามันถูกขยายสำหรับการรับ ไกหลอดใหญ่นะครับไกหลอดหัวโต แต่ก็ เท่าที่ทราบก็ ส่วนน้อยครับที่หักที่แตกหักกันก็ส่วนน้อย ก็เขาก็ยังผลิตมาก็ถือว่ามันยังใช้ได้แหละ โอเค ที่เหลือก็ยังเหมือนเดิมครับ โอเคถ้ามาดูด้านนี้ก็คือ มีการปาดรับคันค้างสไลด์2ด้านครับ โอเคเหมือนเดิม โอเค ไกหลอด2ชั้น เหมือนเดิมครับเหมือนเจน4โอเค มาดูที่เฟรมครับทีนี้ สังเกตว่าไอ้พินจะหายไป1ตัวครับ ผมไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นพินที่เอาไว้ยึดอะไรนะผมก็ลืมเหมือนกันผมเคยแกะอยู่แต่ลืมแล้วขอโทษแล้วกัน <laughs> โอเคเฟรมด้านหน้าก็ถูกปาดออกให้บางขึ้นครับ สำหรับ การรับ ไกด์หลอดเจน4เจน5ส่วนชุดลั่นไก ที่เห็นเตะตาเลยก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมา ที่เจน3ไม่มีนะเจน4ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีเนื้อพลาสติกขวาง เนี่ยครับขวางปิด รูนี้ไว้ถ้าปกติแล้วเจนก่อนมันจะโล่งฝุ่นก็เข้าได้ครับ นี่นะ ส่วนนี้ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเจนก่อนมีหรือเปล่ารูนี้ โอเคคันค้างสไลด์ก็2ด้านครับปกติ ด้านปกติเลย โอเคก็จะประมาณนี้ครับเฟรม ก๊อกมันก็ไม่ค่อยมีอะไรครับมันก็เท่าที่เห็นนี่แหละ ส่วนปุ่ม ปลดแมกกาซีนก็อย่างที่เห็นครับสามารถสลับด้านได้โดยการ เอาไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่าเอาตัวเนี้ยย้ายมาอยู่ด้านนี้ครับ แล้วก็สลับ ฝั่งกัน มันก็จะ สามารถกดปุ่มปลดแม็กจากมือซ้ายด้วยการกดฝั่งนี้ได้ครับ โอเค ครับ